ผักสุกไปแล้วถาดหนึ่ง นี่กำลังให้พ่อผัดอีกถาดหนึ่ง รอแบบว่า ผัดให้ผักสุก เพราะตอนแรกมันคนไม่ได้นะคะ โอเค น่าจะสุกแล้วล่ะที่รัก เหี่ยวแล้ว ผักเหี่ยวแล้ว ปะ เทใส่ถาด มา อุ้ย ร้อนร้อน มา ระวังหกนะ เสียดาย สองถาดนะคะ กินกันห้าคน จะทำน้อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่อิ่ม โอเค โอ้ย ทำไมมันไม่สวยงามเลยเนี่ย ต้องปัดปัด แตงกวา หยิบแตงกวาในตู้เย็นมาให้แม่หน่อย แม่จะหั่น แตงกวาในตู้เย็น ล้างยังวะในตู้เย็น ยังไม่ล้าง ต้องมาล้าง เดี๋ยวจัดให้แบบสวยงาม แม่จะหั่นแตงกวาใส่